สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว ใน channel กว่าจะได้เป็นเมียฝรั่ง ขออภัยนะคะ วันนี้เสียงเสียงจะไม่ดี เพราะว่าเป็นหวัดลงคอนะคะ วันนี้ทำงานครึ่งวัน <coughs> ก็ทั้งไอทั้งปวดหัวนะคะ ทั้งไอทั้งจาม เขาก็เลยให้กลับบ้านนะคะ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนไงสองสองวันที่แล้วหิมะตก ตกถล่มทลาย เสร็จแล้วก็ผ่านมาวันนี้ก็ทั้งลมทั้งฝนนะคะ ร่างกายมันปรับสภาพไม่ทันไม่ทัน ที่ทำงานก็เป็นเป็นแบบนี้ทั้งไอทั้งจามเยอะมาก แต่เขาเห็นเราอาการไม่ค่อยดีไงคะเขาก็ให้กลับมา นี่ก็ต้องหยุดงานสามวันนะคะ วันศุกร์ถึงจะกลับไปทำงาน วันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ อตอนนี้ท่านย้ายกลับมาอยู่ที่อังกฤษแล้วนะคะออยู่อยู่บ้านบ้านหลวงนะคะ คือเกษียณอายุแล้ว แล้วก็กลับมาทำงานพาร์ทไทม์นะคะ พี่เขาอายุหกสิบหกสิบเท่าไหร่นี่แหละนะคะ แต่ว่าเกษียณแล้วคือรุ่นรุ่นเดียวกับกับสามีป้าแก้ว แต่ว่าแกก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ เป็นพี่คนไทย คือพี่ท่านนี้แต่งงานนะคะ เป็นเป็นแม่ม่ายลูกติดสองคนนะคะ ลูกก็อยู่เมืองไทย ท่านก็แต่งงานแล้วก็มาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะกับสามีหลังจากนั้นก็คือไม่ได้มีลูกกับสามีฝรั่งนะคะ ก็อยู่กันมา แกก็ทำงานมานะคะ ชีวิตก็ราบรื่นไม่มีปัญหา แกก็ส่งเงินนะคะ กลับไปให้พ่อแม่ที่เมืองไทย ให้ญาติพี่น้อง ให้พี่ ให้หลาน ให้อะไร คือ คือแกทำงานส่งเสียทุกคนเลยนะคะ ส่งเสียทุกคน หลังจากที่หลาน ลูกหลานโตแล้วเขาก็มีงานทำมีอะไร คืออยากได้อะไรแกก็ส่งเงินกลับไปให้นะคะ ไม่ว่าจะอยากดาวน์รถ อยากเอ่อนั่นซื้อบ้านต่อเติมบ้านหรืออะไร แกช่วยเหลือหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วทีนี้พอสามีตาย สามีตายลงนะคะ แกก็ได้เงินแม่ม่ายแล้วก็เงินบำนาญของสามีนะคะ ที่เป็นเป็นเป็นบางส่วนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ คือได้ไม่เต็มไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่สามีได้นะคะ หลังจากนั้นแกก็ก็ทำงานทำไปเรื่อยๆจนจนแกเกษียณนะคะ จนแกเกษียณอายุแล้วแกก็อยากกลับไปอยู่เมืองไทย เพราะว่าแกก็สร้างบ้านเนาะ คือให้ลูกให้หลานอยู่ แล้วแกคิดว่าไม่ต้องลงทุนไม่ต้องอะไร คืออย่างน้อยๆเงินเกษียณเนี่ยก้อนเนี้ย สี่ห้าหมื่นเนี่ย แกอยู่ได้สบายสบายเลยอยู่ที่เมืองไทยเนาะ แกก็เลยขายเงินขายนู่นขายนี่ทุกอย่างที่ที่อยู่ ต่างประเทศเนี่ยแล้วก็กลับไปอยู่เมืองไทยนะคะพอย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยไปอยู่ กับลูกนะคะตอนแรกไปอยู่กับลูก ลูกสะใภ้ก็บ่นนู่นบ่นนี่นั่นนะคะทั้งที่ทั้งที่แกออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างนะคะบ้านก็เป็นบ้านของแกแล้วลูกก็เข้าข้างเมียนะคะ แกก็ เลยอึดอัดนะก็เลยไปอยู่กับลูกอีกคนนึง ลูกอีกคนนึงก็คือสามีเขาก็เป็นคน เจ้าชู้เนาะ คือ แกก็เตือนเตือนลูกสาวลูกสาวก็ไม่พอใจอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือ แกก็เลยอยู่กับลูกสาวได้ประมาณปีหนึ่งแกก็เลย ไปอยู่กับพี่ชายนะคะซึ่งพี่ชายเนี่ย แกก็สร้างบ้านสร้างอะไรไว้ให้พี่ชายนะคะคือพ่อแม่เสียไปแล้วเนาะ พี่ชายก็บอกว่า อยู่ได้ไม่นานนะเพราะว่าเมียพี่นู่นอย่างงู้นอย่างนี้ทั้งที่เมื่อก่อนตอนที่อยู่เมืองไทยเอ๊ะตอนที่แกอยู่ต่างประเทศนะคะพี่สะใภ้คนนี้คุยกับแกดีมากนะคะอะไรก็แกอะไรก็แกเพราะแกช่วยเหลือทุกอย่าง แต่พอหลังจากที่แกย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วแกแกบอกว่าแกไม่มีเงินทั้งที่แกมีเงินเป็นก้อนก้อนหนึ่งแต่คือแกก็เก็บไว้นะคะเวลาฉุกเฉินเวลาไม่สบายไม่ไม่ไม่อะไรก็คือแกจะใช้แค่เงินเกษียณของแก กับกับเงินบำนาญของสามีแต่แกก็ไม่บอกว่าเท่าไหร่แกบอกว่าได้ไม่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้ หลายคนคิดว่าแกจะมาอาศัยมาเกาะกินมาสร้างความรำคาญมาอะไรก็คือ ถีบหัวส่งว่างั้นแกก็เลย ออกไปเช่าบ้านอยู่พอเช่าบ้านอยู่ญาติคนนั้นก็มาจะขอยืมเงินจะอะไร แรกๆแกก็ให้ยืมแล้วพอถึงเวลาแกก็ไปทวงคืนเขาก็ว่าแล้งน้ำใจเกิดเงินแค่นี้คือเขาก็ไม่ใช้คืนนะคะหลายครั้งต่อหลายครั้งเข้าคือวนเวียนมาที่จะมาขอขอเงินอยู่เรื่อยไปลูกก็เหมือนกันลูกสะใภ้ก็เหมือนกันนะคะ แกก็เลยตัดปัญหาแกบอกว่า คืออยู่เมืองไทยเนี่ย เหมือนอยู่ตัวคนเดียวเลย เหมือน เหมือนไม่รู้จักใครเลยลูกก็ อย่างนั้นนะคะ พี่น้องที่แกเคยช่วยเหลือมาตลอดก็เป็นแบบนี้ แกก็เสียใจมากนะคะแกเลยบอกว่าคือเหมือนอยู่ตัวคนเดียวอยู่ที่ประเทศไทย เหมือนไม่มีพี่น้องเหมือนไม่มีลูกไม่มีหลานคือไม่ถ้าแกไม่มีเงิน เขาจะพูดกับแกไหมนะคะแกก็เลยตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็ มาทำงานนะคะทำงานพาร์ทไทม์นะคะสามวันต่ออาทิตย์ซึ่งซึ่งอยู่ต่างประเทศเนี่ยถ้าคุณคุณเกษียณแล้วคุณอยากกลับไปทำงานก็ยังยังได้นะคะแล้วแต่งานที่ที่ที่จะทำได้ แกก็ทำงานเอ่อเหมือนเป็นโรงงานทำสบู่นะคะ แกบอกว่าแกมาอยู่ที่เนี่ยแกตัดขาดทุกคนเลยนะคะแก เข้าโซเชียลเหมือนกันแต่แก เปลี่ยนเป็นชื่อชื่ออื่นแกไม่ คือไม่อัปเดตไม่อะไรนะคะอยู่ใน Facebook ของของแก แกก็แค่ไปส่องลูกส่องหลานส่องดูความเป็นไปของเขาอย่างงู้นอย่างนี้ก็ดูเขาเขามีความสุขเขาไม่ได้คิดถึง แกเลยนะคะ แกก็ อยู่เมืองนอกดีกว่ายังไงก็ตายขอตายอยู่เมืองนอก ยังไงก็ไม่ขอกลับไปแล้วเมืองไทยคือมันเหมือนสิ้นหวังมากคือไม่มีเงินก็เหมือนหมาตัวหนึ่งถึงแม้เราจะเคยช่วยเหลือเขามาโอบอุ้มเขามาตลอด แต่ ถ้าพอเรากลับไปอยู่เมืองไทยปุ๊บเราก็จะกลายเป็น เป็นอีกคนหนึ่งเป็นเป็นหมาหัวเน่าเป็น เป็นเหมือนไร้ตัวตน เหมือนเขาคิดว่าเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือไม่มีผลประโยชน์อะไรให้เขาได้อีกต่อไปแล้วนะคะแกบอกว่าตอนเนี้ย แกก็อยู่ไปวันๆนะคะ ถ้าถามว่าแกจะหาแฟนใหม่ไหม แกไม่อยากมีภาระไม่อยากมีอะไรตอนนี้แกอยู่กับน้องหมานะคะอยู่กับน้องหมาแกก็ อยู่บ้านของรัฐบาลนะคะแล้วก็ทำงานไปด้วยแกก็มีรถคันนึงนะไว้ขับพาน้องหมาไปนู่นไปนี่คือชีวิตแกบอกว่าอยู่อย่างเงี้ยแกสบายใจมากเลยนะคะ ส่วนเงินนะคะแกก็ทำบุญทำนู่น อยากไปเที่ยวไหน holiday แกจะหยุดไปเที่ยวไหนแกก็จะไปเที่ยวในต่างประเทศของแกแกไม่กลับไปเหยียบเมืองไทยอีกเลยนะคะแกบอกว่า พอแล้วเมืองไทย คือมันเป็น มันไม่ใช่ safe zone ของเธอเลยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวชีวิตจริงนะคะที่ที่มา เล่าสู่กันฟังแกบอกว่าไม่ต้องเปิดเผยเพราะแกเป็นใครนะคะ แกอยากให้เอาเรื่องนี้ว่า มาเป็นอุทาหรณ์เวลาให้ญาติพี่น้องหรือให้ลูกให้หลานที่เมืองไทย เก็บไว้บ้างนะคะแกยังโชคดีที่แกยังมีเงินเป็นยังมีเงินก้อนอยู่นะคะที่แกจะสามารถกลับมาที่ต่างประเทศได้หลายคนบางคนไม่มีนะคะไม่มี ญาติพี่น้องก็ไม่เหลียวแลก็เหมือนหมาตัวหนึ่งนะคะเหมือนไปไปตาย ต้องหลายคนนะคะเพื่อนแกที่ ที่กลับไปอยู่เมืองไทย หลายคน ต้องไปอยู่วัด นะคะอยู่วัดนี่หมายถึงไปปลงนะไปปลงไป นุ่งขาวห่มขาวไป ถือศีลคือคือตัดทางโลกไปเลยนะคะบางคนก็บวชไปเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องราวชีวิตหนึ่งที่ป้าแก้วนำมาเล่าสู่กันฟังเนาะเอาละค่ะวันนี้ยังไงก็ ขอเอวังด้วยประการราชนี้ถ้าเสียงป้าแก้วเครือๆหรือฟังไม่ค่อยรู้เรื่องยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าแก้ว Channel สวัสดีค่ะ